ทางด้านของกองกำลังผาเมืองได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 314 ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ตามโครงการบ้านพอเพียงชนบทประจำปี 2568 โดยได้ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่นางนงนุชโนวิชัยชาวบ้านในเวียงหมู่ที่ 2 ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายทั้งนี้เพื่อเป็นการทดแทนบ้านหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาและไม่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยและนอกจากนี้ครับก็ยังได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนที่ 317 ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาช่วยการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่นางไข่พิศจารชาวบ้านห้วยโป่งหมู่ที่ 15 ตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านโดยสำหรับการดำเนินการในครั้งนี้นอกจากจะทำให้พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ได้มีบ้านหลังใหม่แล้วยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับอีกด้วย